ศูนย์วิจัยรัฐสวัสดิการและความเป็นธรรมศึกษานะครับถูกก่อตั้งขึ้นมาภายใต้วิทยาลัยสหวิทยาการ เงื่อนไขสำคัญคือเราต้องการที่จะส่งต่อความเป็นไปได้ในการที่ทำให้สังคมมีความเท่าเทียมกันแล้วก็ต้องการส่งต่อความเป็นไปได้ว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องอดทนที่จะอยู่กับความไม่เท่าเทียมศูนย์วิจัยนี้อาจจะไม่ได้ตอบคำถามเรื่องความเป็นไปได้ในเชิงตัวเลขในเชิงเศรษฐกิจอย่างเดียวแต่จะชวนกันสร้างจินตนาการใหม่ว่าด้วยสังคมที่มันมีความเท่าเทียมกัน ที่จริงแล้วพอเราพูดถึงว่าการสร้างรัฐสวัสดิการในไทยเนี่ยคนก็จะไปคิดว่าเฮ้ยเราต้องเอาตัวแบบในกลุ่มประเทศที่เขาพัฒนาแล้วในนอร์ดิกเอาสวีเดนนอร์เวย์ฟินแลนด์เดนมาร์กมาพอมาใช้ในไทยก็จะมีข้อคำถามมากมายว่าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าประเทศเรายากจน คนเราไม่พร้อมคนเราไม่มีระเบียบวินัยแต่ถ้าย้อนกลับไปประเทศไทยเราเนี่ย เรามีการต่อสู้เพื่อรัฐสวัสดิการมาอย่างยาวนานและจริงๆเราก็มีดอกผลในเรื่องพวกนี้จากแนวคิด สังคมนิยมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเกิดขึ้นของกฎหมายแรงงานการมีวันหยุดประจำสัปดาห์สิทธิ์ในการลาคลอดไล่มาจนกระทั่งถึงการปรับค่าจ้างขั้นต่ำต่างๆรวมถึงประเด็นที่สำคัญอย่างประกันสุขภาพทั่วหน้าในไทยก็มีหน่ออ่อนมาจากความคิดสังคมนิยมมีหน่ออ่อนมาจากการพยายามต่อสู้เพื่อการสร้างรัฐสวัสดิการ ดังนั้นมันจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่การกดเครื่องคิดเลขแล้วบอกว่าเป็นไปได้ยากเป็นไปได้ช้าต้องใช้เวลาอีกกี่ปีแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการต่อสู้ของประชาชนเพราะฉะนั้นถ้าถามตรงนี้ผมก็จะยืนยันว่ารัฐสวัสดิการในไทยเป็นไปได้และเราต่อสู้กันมาอย่างยาวนานมากพอที่คนของวันพรุ่งนี้ควรจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับสิทธิภายใต้เงื่อนไขรัฐสวัสดิการอย่างเต็มที่ ผมว่ามีเรื่องที่ใหญ่มากจากการที่ผมมีโอกาสสัมผัสกับกลุ่มคนรุ่นใหม่ อันดับแรกคือเขาคิดว่าเขาสามารถที่จะล้มเหลวได้ สามารถที่จะเลือกอะไรที่มันผิดพลาดได้ ความสำเร็จของคนที่มีอำนาจอยู่ในสังคมไม่ว่าจะเป็นอำนาจทางเศรษฐกิจหรืออำนาจทางการเมืองเงื่อนไขสำคัญคือการที่เขาสามารถที่จะลองผิดลองถูกได้ แต่การลองผิดลองถูกนี้มันเป็นสิ่งที่ไกลตัวมากสำหรับคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ เราไม่สามารถเลือกเรียนมหาวิทยาลัยที่เราชอบได้ไม่สามารถเรียนในสาขาที่เราสนใจจริงๆได้แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ไม่สามารถที่จะเลือกชีวิต ในสิ่งพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นความรักครอบครัวหรือแม้กระทั่งอาหารการกินที่มันเป็นเรื่องที่จะดีต่อชีวิตของเราได้ดังนั้นผมว่าเงื่อนไขแรกก็คือมันจะทำให้คนลองผิดลองถูกได้ล้มเหลวได้ส่วนเงื่อนไขที่สองนี้ผมคิดว่าก็จะเป็นผลพลอยได้คือเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจ เมื่อคนสามารถลองผิดลองถูกได้ คนก็สามารถที่จะคิดถึงเรื่องแนวทางการพัฒนาตัวเองแบบอื่นนะครับ แล้วก็ลองคิดว่าถ้าเกิดต่างจังหวัดมีสวัสดิการที่มันดีนะครับ คนไม่ต้องเดินทางจากอุทัยธานีอุตรดิตถ์เพื่อที่จะมาทำงานในกรุงเทพชลบุรีระยอง เพื่อให้ได้รับค่าจ้างและสวัสดิการที่ดี สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดการเติบโตขึ้นในท้องถิ่นเช่นเดียวกัน เมื่อคนสามารถอยู่ที่บ้านเกิดได้ เขามีโครงสร้างพื้นฐานที่ดี คมนาคมขนส่งที่ดี ค่าจ้างที่เป็นธรรม เงินเลี้ยงดูพ่อแม่ เงินเลี้ยงดูบุตรที่ดี ก็ทำให้เกิดการเติบโตในระดับท้องถิ่นได้ แล้วก็สุดท้ายก็คือ มันทำให้มนุษย์รู้สึกว่าเราอยู่ในสังคมเดียวกัน เมื่อเราเติบโตมาเราได้ใช้โครงสร้างพื้นฐานแบบเดียวกัน ได้ใช้สนามเด็กเล่นที่เดียวกัน พ่อแม่เราใช้โรงพยาบาลเดียวกัน เราไม่จำเป็นต้องขนเงินไปซื้อโรงเรียนนานาชาติ เพื่อให้ลูกของเราได้รับการศึกษาที่ดี แต่เราได้โรงเรียนที่ดีที่อยู่ใกล้บ้าน เราได้ศูนย์อนามัยใกล้บ้าน เรามีรถเมล์ที่เราสามารถเข้าถึงได้ด้วยระยะทางเดินเพียงแค่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาที ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นมนุษย์ที่อยู่ในสังคมเดียวกัน กำแพงทางสังคมจะเตี้ยลง ซึ่งเงินในระบบทุนนิยม ไม่สามารถซื้อกำแพงที่มันเตี้ยลงได้ อย่างที่ผมได้เรียนไปคือแนวคิดรัฐสวัสดิการกับแนวคิดสังคมนิยมเนี่ยมันมาด้วยกัน ถ้าไม่มีความคิดสังคมนิยมการตั้งคำถามกับระบบทุนนิยม สวีเดน เดนมาร์ก ฟินแลนด์ นอร์เวย์ ก็คงไม่มีรัฐสวัสดิการนะครับ แต่ในช่วงเวลา ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานี้ แนวคิดสังคมนิยมถูกทำให้กลายเป็นปีศาจโดยกลุ่มชนชั้นนำในสังคมไทย และประกอบกับประเทศไทยที่มีความเหลื่อมล้ำมาก สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เราก็รู้สึกว่าความเหลื่อมล้ำเป็นสิ่งที่ปกติ และความเท่าเทียมเป็นสิ่งที่ผิดปกติ เห็นความเท่าเทียมเพียงเล็กน้อยเราก็ตื่นเต้นตื่นเต้นตกใจ แต่เราสามารถอยู่กับความเหลื่อมล้ำมหาศาลได้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญหรือว่าความเข้าใจผิด แต่เกิดขึ้นเพราะว่าความพยายามของชนชั้นนำในการทำให้รัฐสวัสดิการและสังคมนิยมเป็นสิ่งที่แปลกแยกสำหรับสังคมไทย